ครั้งแรกที่ซอมบี้ปรากฏตัวขึ้น ขณะนี้มีผู้บุกรุกหลายคนเข้ามาในโรงเรียน รีบหนีหรือหาที่หลบภัยในทันที อ้า ทุกคน รีบหนีออกไปข้างนอก ฉันชื่อซาโนะยูจิ เป็นพนักงานท่าบริษัท กลับบ้านก็ต้องหอบงานกลับมาทำด้วย งานอดิเรกคือเล่นเกม แต่ช่วงนี้ไม่มีเวลาเล่นเลย แม้จะยุ่งขนาดนี้แต่เงินเดือนก็ไม่ขึ้น บริษัทมืดชัดๆ คุณถูกอัญเชิญต่างโลกกดเจ็ดเพื่อทำการเหรอ เอ่อ อะไรเนี่ย ไม่ตอบรับถือว่ารับคำเชิญ รู้ตัวอีกทีก็เป็นงี้แล้ว หากสุดจากการที่ทำงานหนักตื่นมาต้องเป็นเพดานโรงพยาบาลสิ แบบนั้นเคยมีประสบการณ์มาแล้วไอ้แบบนี้คงจะเป็นฝัน เผลอหลับตรงหน้า พี ซี ต้องรีบตื่นแล้วยังมีงานดองอยู่อีก นี่คือสไลด์สินะ มอนที่เห็นในเกมนับครั้งไม่ถ้วน แต่จะลืมตาตื่นจากฝันยังไงล่ะ ต้องตายเท่านั้นสินะ ลองสู้กับเจ้านี่ดูไหมความฝันแบบเกม พอตาย game over ก็ต้องตื่นสินะ อัดดูให้จบๆเลยสิ เอาละนะ เอามาเลย status อย่างนี้เหมือน เอช พี ฉันจะมีแค่สิบเอง เอ๊ะ สัมผัสที่เหมือนของเหลวเหมือนสิ่งมีชีวิตความฝันเป็นจริงเลยแฮะ train มอนสลานแล้ว ทำไมกลายเป็นฉัน train slime ไปซะแล้วล่ะอีแบบนี้ก็ไม่โจมตีใส่ฉันละสิ ถูกทับคงทำให้ เอช พี เป็นศูนย์ได้ แต่ถ้ายังเหลือ เอช พี อีกหนึ่งล่ะ ถ้าทางคุณจะเจ็บหน้าดู อ่ะ เดี๋ยวก่อน มีตั้งนาฬิกาปลุกไว้นี่นาใกล้ได้เวลาแล้วรออีกนิดก็ได้มั้ง ของีบสักนิดเถอะ ว่างอยู่ กว่าจะถึงเวลาปลุกอ่านหนังสือฆ่าเวลาหน่อยแล้วกัน หนังสือเวทพิฆาตเทพ ไอคนเขียนเล่มนี้จูมิงเคียแหงแหงเหมือนจะอ่านออกแฮะ แต่ไม่เห็นเข้าใจความหมายอะไรเลย เรื่องสมมุติของเวทในเกมหรือ ปิ้งยูจิขี้เกียจอ่านลาก่อน แต่อ่านก็เรียนรู้เวทขึ้นมาแล้ว เป็นระบบที่ดีเหมือนกันนะเนี่ย มีอะไร กิ้วกิ้ว มีสลามเพียบเลย เพื่อนเหรอ แต่ก็ไม่รู้สึกว่าเป็นศัตรูเหมือนเดิม อยากได้อะไรเหรอ จะ train ก็ได้อยู่หรอกนะ แต่ทำไงล่ะ train monster เสร็จแล้ว train แล้ว แปดสิบ ตัว สมกับเป็นความฝันแบบเกมจริงๆ มีเวทใช้งานกับเวทมอบหมายเพิ่มขึ้น เอ็ม พี ก็เพิ่มขึ้น เปิดใช้งานเวทมอบหมาย สลามมันอ่านหนังสือด้วย ยูจิได้ up level แล้ว ขี้เกียจอ่านไปละ เวทมากขึ้น status ก็เยอะขึ้น อะไรไรวันเนี่ย ใช้เวทได้สินะ ลองใช้สักหน่อยแล้วกัน หิวซะแล้ว skill translate สื่อสาร กิ้วกิ้วกิ้วเหมือนมันจะพูดอะไรแต่ฟังไม่รู้เรื่องฟ้า
ใบไม้นั่นกินได้ด้วย หญ้าอร่อยดีนะ
ย่ากินไปกันอย่างนั้นเหรอ เป็นฝันทั้งทีขอกินอะไรที่มันจำๆหน่อยเถอะ เฮ้ยเฮ้ยนี่จะเป็น monster ระดับสูงเกินไปแล้วมั้ง เจ็บชิบ อะไรกัน ไอ้ฝันนี่ แต่ว่าไป เอช พี ไม่เห็นลดเลย บ้าจริง จัดการได้ไหมเนี่ย ขอเวทอะไรก็ได้ที่ชาร์จโจมตี ไม่ใช่เวลามาลังเล skill เพลิงแห่งจุด อันนี้เป็นไงมั่ง เปิดชาร์จ skill เพลิงแห่งจุดจบ เอะอะไรฟะเนี่ย เวทมนต์จะเทพเกินไปแล้วป่ะ patch หน้าขอ nerf นะ